อืม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนังสุปยันตังสุปปะทัง ปัจจิโสกาวะสุปตังกิจานังสุอาสนังนังติเตพระองค์พระพุทธังสิทธิอุตตังนำมักโมยันดีแล้วจากปากลาดสังสีโตฟันแก้วแล้วออกจากปากสร้างแก้วคุสโลยถาผู้นังผู้ยังเป็นดีคือต้องอมติสีโหม ธรรมังสิทธิอุตตังนำมักโมยันดีแล้วออกจากปากลาคาตกแก้ว ไหลออกจากปากแม่แพ้แก้วตัวอยู่จอมเขาเป็นเราอาโปเป็นเพียงอมสิทธิโสมทั้งทั้งสิทธิอุตตังนำมักโมทุ่มท่าออกมาหลานอยู่ได้จงคอยมาเลี้ยง พ่อแม่และลุงตาจงคอยมาเลี้ยงท่าสีท่าสาแล้วไก่ขาจงคอยมาเลี้ยงช้างมาและโง่คุ้ย อย่าได้บกเขินหาดอย่าได้ขาดเขินว่างสัพพะกรังนักขียันตื่นก็ยังเป็นดีคือเก่าอมทิชีโสมอมสะซื่นน้ำไหลลื่นเหนือแผ่นธรณี มาแต่อานองอาสานาที่นำอันนี้ไหลกดเปี่ยวมือขวงปาวติคงคาก็ไหลมาสีสัวไหลไปทั่วป่าดงโดนน้ำมาก่อนสื่อว่านำพระพุทธคุณไปเป็นอุแก้วมุงคันเต็มที่ปวดท้องข้องขัดต้องก็คือปัญจลที่แม่น้ำอันนี้ก็มีหาแม่น้ำอันใหญ่เหลือหลาย ชื่อว่าอนุมาคงคายามนาอาเจรวดีมหิงสาสารผู้อาคอนแก้วเต็มข้างเบรดาดยาสู้พื้นซื่นใสงามดูแลล่ามไปหอดเมืองแคนและมังกรสลอนเป็นที่อยู่แห่งมือมัดสาพ่อหอยผู้ที่หดเพียงพ้นแต่ละหน่อยให้ได้เงินคำเสือผ้าเมื่อมากเมื่อหลาย ทั้งงูกล้วยก็เกิดมาพอพอดแบจงคอยแพ้ไปหอดที่พระหองหนทางอีดังคำคันนิงสัพพยาละงับสัพพโลคาละงับโดวินาวินาศอุบาทสายาอมนามสมปอยโทวานามสมปอยโคเชวานามสงข้างโคสิศพได้สร้างสร้างประหนผู้สิศพใจคนคนก็ญาติผู้สิศพจะผีผีก็พายผู้สิศพใส่มนต์ยำในยาแผดยาแผดสร้างมุสเนก็หายผู้สิศพใส่น้ำน้ำก็เพื่อนพัดว่างผู้สิศพใส่ปลาปลาก็พายหนีจากน้ำผู้สิศพใส่ผีเสื้อน้ำก็โดหอดเมืองจีนพ่อเมื่อตาเว้นเทียงก็มีมูมัสสาสังขยาพ่อหอยมากบ่น้อยกับวโยอาศัยน้ำอันนี้ไหลไปทั่วห้องไหลไปทั่วจักรราชมพู่ คนทั้งหลายเห็นก็ยินดีสมชื่นคนอยู่ในแผ่นพื้นธรณีส้มชื่นยินดีกินแล้วอาบหิวเอาดื้อน้ำอันนี้บ่อนบ่ขนหาดน้ำอันนี้บ่อนขาดได้จักย่าม ดูสวยงามเป็นวิเศษผู้ที่หดทรงเกิดพระอินทราผู้ที่หดตั้งเท่าพญาเสนามาตใจองอาจเข้าสู่สงครามให้คนคำพร้อมพันถึงเกียรติดังข้าวมาโหโทษผู้ปรากฏด้วยปัญญาและอำนาจนำอันนี้บ่นันจากจำได้นำอันนี้ที่ขอจากคอพระเจ้าพระฤาษีผู้ที่หดเพียงพ้นให้ได้เงินคำและเสื้อผ้ามามาเพื่อลอยทั้งวัวคุ้ยก็เกิดมาพอผลแม่ต้องคอยแพ้ไปหอดที่พระห้องหนใดดังข้ามกันนิสัพพยาระงับสัพพโลการะงับโยวินาวินาศอุบาทหายะ